การแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกกำลังจะเริ่มขึ้นในวันนี้แล้วนะคะ ที่แอดอยากมาบอกนะคะ เพราะการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกนี้ รวมตัวดาวเด่นของทุกทวีปเลยจริงๆ และที่สำคัญการยืมตัวไปของนักกีฬา โหต้องบอกว่ามีแต่คนดังๆ ดาวเด่นๆค่ะที่ถูกยืมตัวไปแข่งการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกนี้นะคะจัดแข่งขันที่เมืองอาซันยานะคะประเทศตุรกีระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 นี้นะคะทีมที่เข้าร่วมวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกมี 6 ทีมนะคะฟังดีๆโอ้โหทีมแรกวากิฟแบงค์ค่ะจากตุรกีทีมที่ 2 อีโมโคโคเนยาโนก็จากอิตาลี ทีมที่ 3 เจอดาวมินัสนะคะจากบราซิลทีมที่ 4 เดนทิลไปราจากบราซิลค่ะทีมที่ 5 กัวนิสคลับคาซัคสถานค่ะและทีมที่ 6 เอซาซิบาชิไดนาวิดจากตุรกีค่ะอย่างวากิฟแบงค์จากตุรกีนะคะเป็นแชมป์ CEV Champions League ฤดูกาล 2021-2022 ค่ะอีโมโคจากอิตาลีเป็นรองแชมป์ CEV Champions League เนี่ยค่ะปี 2021 และ 2022 ที่แข่งกันโอ้โหคู่นี้แข่งกันหนักหน่วงมากนะคะวากิฟแบงค์กับอีโมโคในฤดูกาลที่แล้วอย่างเจอดามินัสนะคะบราซิลเป็นแชมป์สโมสรอเมริกาใต้ 2022 เดนทิลนะคะเป็นรองแชมป์สโมสรอเมริกาใต้ 2022 กัวนิสคลับนะคะเป็นแชมป์สโมสรเอเชียที่เอาชนะไดมอนด์ฟูดของเราไปได้นะคะและเอซาซิบาชิเป็นเจ้าภาพค่ะและครั้งนี้นะคะก็กลับมาอีกครั้งมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะในทีมแต่ละทีมอย่างวากิฟแบงค์แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วตอนนั้นมีอิซาเบลฮาร์กนะคะและอีโมโคที่เป็นรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้วมีอีกัวนูสลับตำแหน่งกันสลับสโมสรกันค่ะโอ้โหก็ต้องมารอดูว่าใครจะโค่นแชมป์ใครจะป้องกันแชมป์ได้และยิ่งไปกว่านั้นเอซาซิบาชิก็มีบอสโควิดอีกค่ะโอ้โหคือแอดว่าการแข่งขันรอบนี้สนุกอย่างเดนทิลนะคะมีคาโรเลยค่ะตัวบล็อกอันดับหนึ่งแทบจะแบบสุดยอดอย่างมีนัสก็มีคาโรกัสตานนะคะ40ยังแจ๋วโอ้โหแต่ละทีมทางด้านกัวนิสคลับจากคาซัคสถานก็เป็นตัวแทนของเอเชียไปแข่งนะคะโอ้โห สนุกถ่ายทอดสดทางวอลเลย์บอลเวิลด์นะคะทุกคนต้องเสียเงินค่าสมัครนะคะประมาณ100 กว่าบาทเองมีแข่งขันตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่แอดมันมากแอดดูมาทุกฤดูกาลแอดว่ามันมากอันเนี้ยก็ทุกคนดูสิมีวากิฟแบงค์อีโมโคจาดามีนัสเดนทิลไพรล่ากวนนิสขับเอซาซิบาชิโห มือเซตวอลลอสมาหมด รอบนี้โรบินสันก็ไปอยู่อีโมโคค่ะ เอาตรงๆนะคะ เป็นการรวมดาวเด่นวอลเลย์บอลหญิงเลยอะมารวมตัวกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกณวันนี้วันที่ 14-18 วันนี้นะคะ ประเดิมด้วยเอสซีบาชินำโดยบอสโควิดนะคะ พบกับเดนทิลไปราอานะคะนำโดยคาโรนะคะ มือบล็อกสังหารของบราซิลเลย วันนี้ก็มันแล้วค่ะ ถ่ายทอดสดคู่แรกนะคะเอสซีบาชีพบเดนทิล 20:30 น.นะคะ หรือ 2 ทุ่มครึ่ง และคู่ที่2วากิฟแบงค์ค่ะนำโดยอีโกนูและกาบี้พบกับกัวนิชคลับนะคะ ตัวแทนจากเอเชียนะคะ ไม่รู้จะดูใครเลยค่ะ แอดก็ดูทั้ง2คู่เลยนะคะ 2 ทุ่มครึ่งและ 5 ทุ่มครึ่งวันนี้นะคะทุกคน ตารางการแข่งขันทั้งหมดนะคะ ขอแนบไว้ใน description ใต้คลิปนี้นะคะ การแข่งขันมีตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 นะคะ 14 ถึง 16 ก็คือแข่งขันแล้วก็หาทีมที่ชนะ ส่วน 17 กับ 18 2 วันสุดท้ายนะคะ ก็แข่งรอบรองชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศกันแล้ว เฮ้ยลุ้นมากจริงๆว่าปีนี้จะเป็นใครนะคะ เพราะว่าสลับตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งกันแบบเยอะมากสำหรับนักกีฬาที่ตัวเด่นๆนะคะ ถูกยืมตัวกันไปกันมาเยอะมาก โอ้โหแอดจะบอกว่าปีที่แล้วแอดดูและแอดยังแบบคือจำได้เลยว่า สนุกมากจริงๆทุกคน และครั้งนี้วอลเลย์บอลเวิลด์ถ่ายนะคะ ก็คือจัดเต็มอยู่แล้วที่ตุรกีเป็นเจ้าภาพด้วยยิ่งจัดเต็มเข้าไปใหญ่ทั้งแสงสีเสียง entertain ดีเจอยากให้ทุกคนสมัครวอลเลย์บอลทีวีนะคะทุกคนหารกันได้นะคะ2คนสำหรับการสมัคร1 Account โอ้โหอะใครรอชมรอเชียร์วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกบ้าง และคิดว่าปีนี้ใครจะได้แชมป์วากิฟแบงค์อีโมโคเจอดามินัสเดนทิลกัวนิสเอสซีบาชิถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกทัวร์นาเมนต์ต่างๆด้วยค่ะ